วันนี้มาดูพระบิดาจับปลาครับจับปลาในนาวันนี้ นาพระบิดาเองวันนี้เรามาดูเฮ้ย จัดเลยครับจัดไปเลยครับจัดไปเลย คืนนี้เราจะมีกับแก้มกันเปล่าวะ
แอบอะไร
จัดไป
ปลาปูหรืออะไร
ปลา มันเป็นปลาอะไรมากคุณมากอะ
อะ
ไม่เงยหน้าเลยพระบิดากู
ไง ไงเนี่ยพันหลอย
วันนี้เรามาดูพระบิดาจับปลานะครับ ไม่มีใครแย่งจับอยู่คนเดียวครับ โอ้โหปลานะครับปลาในทุ่งนะครับ
เอาไปใช้มันนก
เราไม่ใช่มันนะครับเราจับกันมือเปล่านะครับเนี่ย
มันนกไม่ใช่มันนกไม่ใช่
ดูครับ
ไหนจับ
โอเคครับโอเคโอ้โหกรอบหมดเลยครับเยอะมากเลยปะ อันนี้นาพระบิดาครับก็จะได้ตังค์ละ เขียวสะอุ่มเลยครับวันนี้เรามาในทุ่งกันนะครับ